คิดได้หรือยังจ๊ะที่รักว่าจะกินอะไรดี
วันนี้วีวีอยากกิน ฟัวกราค่ะที่รัก แล้วก็ปูทาราบะด้วยอุ๊ยอีกอย่างหนึ่งไข่ปลาคาเวียร์ค่ะที่รัก
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่จะลองสั่งให้นะจ๊ะเบบี
ใจดีที่สุด
เฮียตีเฮียตี รับออเดอร์หน่อย
ได้ เรื่องอะไรมาบอกมา
เอาฟัวกราปูทาราบะแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์มีไหม
อะไรนะ
เอาก็ฟัวกราปูทาราบะแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์พูดสองรอบแล้วเนี่ยเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ร้านฉันน่ะไม่มีของประหลาดประหลาดแบบนี้ขายหรอกร้านอาหารตามสั่งธรรมดานะถ้าจะมีก็แค่ไข่ปลาสลิดแค่นั้นแหละเอาไหม
ไข่ปลาสลิดที่รักวีวีกินไม่ได้อะมันเยิ้มตูด
นั่นแน่แสดงว่าเคยกินแล้วสิ
อย่ามายุ่งนะ ไม่เอาอ่ะ
จ้าจ้าที่รักนะใจเย็นๆนะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเคลียร์กับแฟนผมก่อนนะเฮีย
ถ้าจะสั่งอะไรก็บอกเฮียแล้วกันนะ
ที่รักค่ะ เราเปลี่ยนร้านกันดีกว่านะคะไม่งั้นวีวีจะเลิกกับพี่นะ
โอ้โหที่รักอย่าเลิกกับพี่นะถ้าที่รักเลิกกับพี่พี่ต้องตายแน่ๆเลยเอาให้ที่รักร้อนไหมจ๊ะร้อนไหมจ๊ะ
มือตรงนี้อ่ะ
โอเค
โอ๊ยมือตรงนี้
เฮ้ยบอกเฮียด้วยได้เดี๋ยวเฮียช่วยนวดเอาไหมนวดตรงไหน
โอ๊ย
เฮ้ย
เนี่ย
นี่แฟนผม
ไปนู่นเลย
เห็นว่าอยากช่วยไง
ตรงนี้
ที่รักอย่าใจร้อนนะมันเดี๋ยวพี่นวดให้นะเดี๋ยวพี่นวดให้นะ
ตรงนี้ด้วย
โอเค
ตรงนี้อีก
โอ๊ยพี่ไม่เลิกโวยวายนะพี่จะย้ายโต๊ะเล่า สวัสดีครับ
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 ชื่ออะไรครับ
เคครับ
ชื่อเคชื่อโจนะครับ
พี่เค
ไกด์นะครับ
นี่ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ย้ายมาที่โต๊ะเดิมอ่ะ เราเลิกกันจริงๆด้วย
แฟนพี่โกรธน่ะไม่ง้อเหรอ
ไม่อะ พี่อยู่กับพวกน้องแล้วรู้สึกว่า มันใช่มากกว่า
งั้นเราไปหาอะไรอะไรสนุกทำกันดีกว่าครับพี่
ก็ได้งั้นเราไปหาที่เงียบๆที่ทำอะไรดังๆได้
ไปครับ ไป
พี่เค บี เบบี
บีกับผีกันสิ
พี่เค
เฮ้ยอย่าเสียใจไปเลย พี่เคเขาไม่อยู่ปล่อยเขาไปเถอะ
แล้วเฮียมาทำไมอ่ะ
อ้าว ก็อยากจะมาให้ น้องได้อยู่กับพี่อย่าสนใจเค ดูเส้นขอดพี่ไหม
โอ้ยเฮีย ไปทอดไข่ปลาสลิดด้วยไป
อยากกินเหรอชอบเหรอตูดเยิ้มๆ
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้อีกแล้วกู